พับกระดาษรองแก้วแบบนี้ กระดาษรองแก้วนะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ เป็น งานศิลปะง่ายๆ ทำแล้วมีความสุข สวยงาม เราก็มาเริ่มกันเลยก็คือ เราเลือกกระดาษ Servierten กระดาษเช็ดปาก คือมีขายทั่วไปตามท้องตลาด โดยเฉพาะหน้าเทศกาลก็จะออกมาเป็นเทศกาลเทศกาลไปอย่างเช่น เทศกาลคริสต์มาสก็จะมีดีไซน์แบบมีดาว มีรูปของซานต้า แบบนี้ เราก็เลือกเอา ที่เราชอบ กระดาษก็จะเป็นกระดาษ สี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้เขาพับทบมาแล้ว2 ครั้ง จะเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ พับกระดาษรองแก้วนะคะ ทำเลยใช้เลย ทำง่ายเสร็จไวใช้ได้เลย ใช้ได้กับทุกโต๊ะอาหาร เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ก็จะเป็น กระดาษเช็ดปาก สี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็แบ่งเขาให้เป็น4ส่วน โดยพับ ทบตรงกลาง2ครั้ง 1 2 ทีนี้เราก็จะได้กระดาษ4ส่วน เราก็คลี่ออกมา แล้วก็จับแต่ละมุมเนี่ย ให้มาจดตรงกลาง รอบที่1แล้วก็ ทบที่2ก็ทำเช่นเดิม เนี่ยค่ะ แบบนี้ ทีนี้เราก็จะกลับด้าน ก็ทำเหมือนเดิม เอาแต่ละมุม มาจรดตรงกลาง เมื่อได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะดึงกลีบบัวก็จะเห็นว่าข้างหลังเป็นแบบนี้ สามารถดึงได้กดตรงนี้ไว้หน่อยนึง ดึงให้เป็นกลีบขึ้นมาเขาก็จะ ตั้งอยู่ได้ ได้ลักษณะนี้ เราก็แต่งเขาหน่อยตามขนาดของภาชนะ ถ้าเราจะเอาแบบนี้เลยก็ได้ ด้วยความเป็นกระดาษเนี่ยเขาจะอยู่ตัวอยู่ทรง ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้เราก็จัดเขาให้เรียบได้ตามขนาดของภาชนะ กรณีใช้รองแก้วก็ใช้ได้เลย เสร็จแล้วค่ะที่รองแก้ว กระดาษเช็ดปากรองแก้ว นอกจากรองแก้วได้แล้วยังใช้เช็ดปากได้ด้วย ทำได้กันไหมคะ ทำง่ายใช้ได้เลย ใช้วันนี้เลยค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย